สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมเจ้า Honda FTR 223 นะครับ 223Cc สูบเดียว จ่ายน้ำมันด้วยระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับ เดี๋ยวพาชมคันนี้ก่อนนะฮะอันนี้มีในแบบ 2 คัน คันนี้ก็จะเดิมๆ ไฟหน้ากลม ไฟเลี้ยวล้อเขาจะใหญ่นิดนึงนะครับ มากับท่อ Super Tap เอกลักษณ์ของ FTR คือจะมี ป้ายตรงนี้ครับ สามารถไว้ติดเบอร์ได้ เดี๋ยวให้ดูภาพรวม เป็นรถที่ ตอนนี้ในเมืองไทยเราน่าจะเหลือน้อยแล้วที่เป็นรถทะเบียนนะครับ สองคันนี้เป็นรถทะเบียนแท้นะครับ ทะเบียนแท้ก็คือ ไม่ได้มีการขูด นี่เรือนไมล์ของเขาฮะ นี่เราเพิ่งลงมาจากหมู่บ้านบางกะมาสดๆร้อนๆ ไปลุยกันมา เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปได้นะครับ โอเค ต่อไปคันต่อไปครับผม คันนี้เป็นคันแรกที่น้องชายผมซื้อมาก่อน กับเจ้า FTR คันนี้จะมากับ ของแต่ง นี่ดูเลยฮะ เป็นการ ผสมผสานกัน มีวัดโวลต์นะครับของโคโซมาพร้อมกับประกับด้วย แล้วก็หัวเทียนแต่ง NGK คาบูแต่งครับผม ท่อเป็นท่อยกนะฮะ สวยงามมากคันนี้ ก็เป็นผสมผสานสไตล์ ระหว่าง Racing กับ Tracker ทะเบียนแท้นะครับคันนี้ครับผม ราคาในตลาดตอนนี้ก็น่าจะประมาณ แสนอัพนะครับผม 120,000ขึ้นไป นี่เป็นปั๊ม Brembo แล้วนะฮะเดิมคันนี้จะเป็นระบบเบรกหลังเป็นดรัมเบรกอย่างอันนี้นะฮะ นี่คือระบบเบรกหลัง น้องได้เปลี่ยนเป็น ปั๊ม Brembo เป็นดิสแล้ว ขี่สนุกมากครับหลังจากที่ได้ไปลุยได้ไป ล้มกลิ้งตีลังกากันมา เดี๋ยวรอติดตามชมภาพบรรยากาศกันดูนะฮะ นี่ต้องขอบคุณน้องนิกด้วยนะครับจากน้องนิกเซยูทราเวล ไม่ต้องเหนื่อยครับเดี๋ยวเราขึ้นรถสไลด์กัน โอเคประมาณนี้ ให้ชมรอบคันกันเดี๋ยวทริปต่อไปเราจะพาเจ้า FTR ไปลุยไหนกันอีกรอติดตามชมนะฮะ วันนี้ประทับใจมากได้ไปเซ็นทรัล เจ้าของเซ็นทรัลนะฮะชวนคุยไม่หยุดเลยฮะ พี่เขาน่ารักมากเลยครับผม พี่จักรินนะครับ แล้วแกมีลานกลางเต็นท์ด้วยเดี๋ยวเราจะลงให้ชมด้วย สวัสดีครับ